ขอเป็นตัวแทน Big Thailand ขอบคุณทุกคน
ที่เชื่อมั่นในตัวเราตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ขอขอบคุณทุกๆร้านค้าที่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา
เราขอสัญญาว่าจะพัฒนาระบบหลังบ้านของ seller ให้สามารถใช้งานได้ง่าย
ขอให้ seller ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
หากคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหน สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ขอให้ลูกค้าประสบความสำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกคนนะคะ
เราพร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกคน
ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน อย่าลืมกลับมาซื้ออีกเยอะๆนะคะ
ขอบคุณที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์คอนเทนต์ของ Big นะครับ
ขอบคุณลูกค้า Big Thailand ทุกคนนะครับ สัญญาว่าปีหน้าจะมีโปรดีๆ เยอะกว่านี้แน่นอน
ขอขอบคุณทุกการตอบรับดีๆ ให้กับทีมวิดีโอของเรา
ผมพร้อมที่จะนอนดึกเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับทุกๆคนต่อไป
เราจะปรับปรุงระบบการจ่ายเงินให้ดีขึ้นค่ะ
เราจะพัฒนาแพลตฟอร์ม ให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายและสนุกกับการเลือกซื้อสินค้า
เราสัญญาว่าจะพัฒนาระบบการส่งสินค้าให้ถึงมือคุณลูกค้าอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ
เราจะพัฒนาการจ่ายเงินให้ดีขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ
เราสัญญาว่าเรายังคงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง
เพื่อการเติบโตและช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ไทย
ในปีใหม่นี้ Big Thailand ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข
มีพลังในการทำงานและก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ